โอเค สวัสดีครับทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้พบกับช่อง SeeInn พาเที่ยวนะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้พาเที่ยว วันนี้จะพาไปขึ้นรถไฟ รถไฟสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะทุกคนนะ ครั้งแรกครั้งแรกเลยตั้งแต่เขาเปิดสถานีมายังไม่เคยไปเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวให้ดูว่า สถานีเขาสวยขนาดไหน ลงทุนไปตั้งหลายหมื่นล้านอยู่นะ ครั้งแรกของเราเลย เราไม่เคยไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคนนะ โอเค
ตกใจ
ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนแล้ว กรุงเทพอภิวัฒน์
ชื่อทุกคน
หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนะ เราก็จะชินกันในเรื่องของสถานีกลางบางซื่อมากกว่า โอเค ไปกัน ก็ถ้าใครมาทางด่วนนะทุกคนนะ อ่า อย่างนี้ขึ้นทางด่วนมาจากบางนา ก็อ่านป้ายดาวคะนองแจ้งวัฒนะนะทุกคน เราจะไปเส้นดาวคะนองแจ้งวัฒนะ แล้วก็เลี้ยวขวาไป นี่ ไปงามวงวานแจ้งวัฒนะนะ เลี้ยวขวา
กลางคืนไฟสวย
นี่งามวงวานแจ้งวัฒนะ ขวามือ เราเลี้ยวขวาไป
มันน่าเบื่อ
แล้วก็จะเจอนั่นน่ะป้ายกำแพงเพชรหนึ่งกิโลเราต้องลงกำแพงเพชรนะทุกคนนะ ถ้ามาจากบางนาหรือมาจากเส้นทางด่วนนะ ที่ขึ้นจากพระรามเก้าหรือขึ้นจาก เอ่อ สุขุมวิทอะไรก็แล้วแต่นะ นี่เจอแล้วเราต้องลงกำแพงเพชร ถ้ามาเส้นนี้นะ โอ้ซิ่งน่าดูนั่นเนี่ย กำแพงเพชรซ้ายมือ อันนี้อันนี้เขาซิ่งจัง นี่ลงแล้วทุกคน ลงทางด่วนแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็เจอไฟแดงเลี้ยวขวา นี่เราก็จะถึงแล้วสถานีกลางบางซื่อยังไม่เปลี่ยนป้ายชื่อเลยนะทุกคน ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เลย เจอไฟแดงอีกโอ้ เราเลี้ยวซ้ายได้เลยไหม ซ้ายมือผ่านตลอดปะ
อ่าน
ซ้ายมือผ่านตลอดทุกคน ซ้ายมือผ่านตลอดเราเลี้ยวซ้าย
โอ้
มันก็ไม่ไกลนะทุกคนนะมันก็ไม่ไกล
เออ
อาคารผู้โดยสารอาคารจอดรถเราก็ตรงไปอาคารจอดรถก็ได้
รถไม่ติดเลย รถไม่ติด
เราจอดข้างนอกดีไหม ไฟแดงเลย โอ้เขียวพอดี
วางหมอเลย โอ้วาง
นี่สถานีกลางบางซื่อถึงแล้วทุกคนมันยังยังไม่เปลี่ยนชื่อป้ายนะเพราะเห็นว่ามีกระแสเรื่องป้ายราคากันอยู่ เรื่องป้ายสถานีกันอยู่ จอดไหนดีวะ จอดไหนดีวะ
นิดนึง
ตอนนี้เข้ามาในลานจอดแล้วทุกคนนะ เสียตังค์ปะวะ
อ่ะแบบตกข้างทาง ก็รถรับแบบ
รถละบาทโอเคจอดฟรี อ่าฮะฮะ
ไปจอดตรงไหนทางที่มันใกล้ๆอ่ะ
เออ ดูก่อน
ทางขับออก
การจำหน่ายตั๋วทางขึ้น
ก็
เดี๋ยวขอหาที่จอดรถก่อนนะทุกคนนะ โอ้ก็ <coughs> เป็นลานจอดรถใต้ดินเสียงดังมาก ทางขึ้น ไปห้องจุดชำระตั๋ว มันเป็นออโต้เปล่า เป็นออโต้เปล่า
ไม่ไม่ได้ใช้
ไม่เปิดด้วย มันในเล่นไม่เปิดทุกคน แต่เรานึกว่าออโต้ โอ้รุ่นนี้ไปนอนข้างในดีกว่าเหรอ
ฮะ
นี่ข้างในดีกว่าปะ มันมาโผล่ด้านหลัง โผล่ด้านหลังนะทุกคนนะ โน่นขบวนไหนไม่รู้น่ะไปแล้ว มาส่งยายยายไปเที่ยวนี่ ยายก็ไปเที่ยวแพร่กัน ยายของไอ SeeInn เขาไปเที่ยวแพร่กัน โอเค ไปไหนวะเนี่ย รถไฟทางไกล สายเหนือสายเหนือ ทางเข้าอาคาร รถไฟทางไกลจันทราห้าทับหกรถไฟทางไกลสายเหนือสายตะวันออกเฉียงใต้ ประตูห้า ตอนนี้เข้ามาแล้วนะทุกคนนะ เราก็ต้องมาดู เราก็ต้องมาดูสถานี
เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
อ่า
เชียงใหม่ได้ไงสี่ทุ่มครึ่ง
เกตประตูบีเออ ชานชาลาที่หนึ่งเลย ประตูบีนี่แหละรอตรงนี้ก็บอก
อ๋อ
แล้วรอเรียกเหรอพี่
อ๋อรอตรงนี้แล้วก็เรียก ขบวนที่ห้า
นี่ก็นั่งรอเขาบอกว่านั่งรอตรงแถวนี้ได้เลยนะเนี่ย มันก็จะเป็น มีประตูบอกนี่ เกตบีนี่ก็ ก็บอกรอเรียกนะต้องรอเรียก รอเรียก เดี๋ยวจะพาไปชมห้องขายตั๋วนะ เพราะเราเดินมาด้านหลังก็เลยคือจองตั๋วมาแล้ว แต่ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะพาไปไปไป ไปชมนะไปชมห้องขายตั๋ว อยู่ด้านหน้า กว้างมากทุกคนใหญ่มาก ใหญ่กว้างขวางมากเลย นี่บอกไปซื้อตั๋ว ถ้าไป ถ้าใครมาด้านหลังก็นี่ไปซื้อตั๋วนะ เอาไปซื้อตั๋ว ไหนวะ อ๋อนี่ห้องจำหน่ายตั๋วอยู่นี่ นี่ ห้องซื้อตั๋วอยู่นี่ นี่คือโซนด้านหน้าทุกคน มันจะมีที่เราผ่านเมื่อกี้มันเป็นด้านหน้าแต่พอดีเมื่อกี้อ้อมไปจอดรถด้านหลัง นี่ห้องจำหน่ายตั๋ว โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปสอบถามเขาอะไรบางอย่างนะ พอดีมีคำถามที่ต้องถามเขาบางอย่าง ก็มีถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสามช่อง ยี่สิบสี่ช่องอ่ะทุกคน
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่งสามสาม ปลายทางหนองคาย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
ก็ มียี่สิบสามช่องถือว่าเยอะนะทุกคนนะถือว่าเยอะ
ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
ก็
ที่ประตู บี ทางขึ้นชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
ตอนนี้เปิดอยู่หนึ่งสองสาม
พร้อมแสดงตั๋วโดยสาร
สี่ ห้าช่อง
ก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please. The rapid train number one three three to หนองคาย
ทุกคน มันมีเงื่อนไขด้วยนะว่าคนมา
at departure gate
ส่งอ่ะ หรือญาติที่พามา
B
ส่งผู้ใหญ่
number one platform number one.
มาส่งคนแก่อะไรเงี้ยจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะทุกคนนะ จะต้องอยู่ส่งได้แค่นี้แหละเนี่ยส่งได้แค่บริเวณเนี้ย เกตประตูเหมือนรถเครื่องบินเลยทุกคน เข้าไม่ได้ ก็คือ เราจะไปส่งเขาไม่ได้ ทำยังไงดีอ่ะ ไม่มีวิธีเลยเหรอ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีเลยโอ้โห
บริษัทถือตั๋วโดยสารขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสาม นะครับ รถเร็วที่ หนึ่งสามสาม กรุงเทพอภิวัฒน์ตลอด
พาทุกคนซื้อตั๋วนะลองซื้อตั๋ว อ่า โอเค
ค่ะ
กรณี ผมมาส่งเขามาส่งผู้โดยสารแต่ว่าไม่มีตั๋วจะขึ้นไปส่งที่ชานชาลาไม่ได้นะทุกคนนะ ก็มีทริคเป็นทริคนิดนึง ก็คือก็เรียกซื้อเลยนะซื้อตั๋วยืน
ใช่ค่ะเป็นตั๋วยืนค่ะ
ใช่
จริงๆมีที่นั่งแต่ว่าวันนี้รถคนเดินทางค่อนข้างเยอะก็เลย
อ่า ใช่ใช่
นี่ค่ะก็ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ที่ก็คือเหมือนค่าค่าเข้าไปยี่สิบบาทโอเค
ใช่ นี่นะคะ
แค่นี้ก็เข้าได้ข้างบนไปส่งได้เราเดินกลับมาได้เลย
ใช่
โอเคขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะตั๋วนะทุกคน ก็เรียกว่าตีตั๋วยืน อ่า
น้องคนนี้น่ารัก
อืม
มีมีการมีการทำผมด้วย
ไหนวะ อืม ตีตั๋วยืนไหนวะเนี่ย รถด่วน อ๋อนี่เราเรา มันไม่ได้บอกเราไปกระมวลไหนใช่ไหม เออไม่เป็นไรมันปีตั๋วเข้าได้เอาเป็นว่าเรามีตั๋วเข้าได้ ได้สิมีตั๋วแล้วไหม
เมื่อกี้บอกว่า
อืมบอกเนี่ยออกจากนู่นบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วอืมบอกแล้ว คือมันตีตั๋วยืน คำว่าตีตั๋วยืนคือ มันไม่ระบุสถานี เอาเป็นว่าผมได้ตั๋วมาแล้วทุกคน ก็สามารถที่จะเข้าข้างในได้ละ ทริคนิดเดียวก็คือ ถ้ามีใครที่มาส่งผู้ใหญ่ หรือมาส่งน้องวัยรุ่นแล้วแต่ที่เราอยากจะขึ้นไปบนชานชาลาด้วยแต่เราไม่มีตั๋ว เราสามารถก็เรียกว่าตีตั๋วยืนยี่สิบบาทนะยี่สิบบาท เมื่อกี้ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเจ้าหน้าที่ข้างในก็บอกทริคมามันเป็นทริคนิดๆน้อยๆนะ ถ้าใครอยากขึ้นไปส่งข้างบนก็นี่แหละ มีตั๋วแล้วเข้าได้ ก็เป็นทริคที่ที่มาแนะนำให้ให้ทุกคนใช้ได้นะ เพราะว่าเราบางทีเราก็มาส่งผู้ใหญ่เราก็อยากจะไปส่งเขาให้ถึงที่นั่งเลยเหมือนที่หัวลำโพงหัวลำโพงเก่ามันเข้าได้ไง หัวลำโพงเก่าอ่ะทุกคนเข้าได้หมดใช่ไหม แต่ที่ที่ใหม่เนี่ย เขาจะทำคล้ายๆสนามบินก็คือมาส่งได้แค่อ่าปากทางเข้า แต่นี้ก็อาจจะมีช่องโหว่นิดหน่อยก็หรือว่าอาจจะมีทริคนิดหน่อย เราก็ซื้อตั๋วเหมือนเป็นค่าผ่านทางนั่นแหละยี่สิบบาทแล้วเราค่อยกลับลงมา เนาะ ก็คนละยี่สิบคือคือเริ่มต้นคือค่าตั๋วมันยี่สิบบาทไง ก็เลยนี่ได้ตั๋วมาแล้ว เข้าได้แล้ว มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนี่ ก็เดี๋ยวจะได้ไปส่ง โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะพา พาชมห้องน้ำนะ ห้องน้ำในสถานีนี่ห้องน้ำชาย นะเดี๋ยวพาชมทุกคน นี่ ห้องน้ำถือว่ามันยังใหม่อยู่ก็เลยยังดูโล่งสบาย ใหญ่นี่ห้องน้ำนะห้องน้ำใน สถานีกลางบางซื่อนะถือว่าสถานีใหญ่แล้วก็ห้องน้ำกว้าง อ่างล้างหน้าเยอะมาก เป็นแบบออโต้ นะเป็นแบบออโต้ทุกคน เป็นน้ำออโต้มีสบู่ล้างมือครบ อ่านุ่นส่วนนุ่นเป็นส่วนของ ผู้ชายโถฉี่นะถือว่าเยอะอยู่ ก็โถฉี่เยอะทุกคน พาชมไม่น่าเกลียดนะโถฉี่ สะอาดสะอาดสะอาดไม่มีกลิ่นเลย ถือว่าสะอาดสะอาดไม่มีกลิ่นเลยนี่ ออกกันเนาะไม่มีอะไรแล้วก็แค่พามาชมห้องน้ำ ห้องน้ำชาย โอเคทุกคนตอนนี้เขา เรียกแล้วนะเขาประกาศเรียกแล้วนะ พอเขาประกาศเรียกเราก็ต้องเดินไปนะทุกคนนะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่สามเก้า
แล้วคือ
ปลายทางสุราษฎร์ธานีพร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขแปด
คือ กระบวนการมันก็จะคล้ายๆสนามบินเลยนะ
ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
เรียกไป
ที่ประตู E
ตรวจตั๋ว
ทางขึ้นชานชาลาหมายเลขแปด
ตรวจตั๋วแล้วก็
พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู
เข้าไปชานชาลาได้นะ นี่ดูคนดิ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเรียกสุราษฎร์ด้วยแล้วเราก็เรียกเชียงใหม่
Attention please. The Special Express Train
โอ้
number three nine to Surat Thani is ready for boarding at platform number eight.
เชียงใหม่ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปหาช่อง หนึ่งก่อน
Passenger can board the train at departure gate E, platform number eight. Please have your ticket ready for inspection. Thank you.
โอ้แถวโคตรยาวทุกคน แถวยาวมากเลย นะ
แล้วเราต้องใช้บัตรประชาชนไหม
ไม่ต้องใช้เราเป็นตั๋วยืน ดูตั๋วที่นี่ ตั๋วยืนเข้าได้นะทุกคน
ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
ผู้โดยสารที่ถือสัมภาระเยอะมีเด็กและมีผู้สูงอายุนะครับขึ้นลิฟต์อย่างเดียวนะครับ
นี่ก็เดี๋ยวกำลังเขาตรวจตั๋ว
ทางขึ้นชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
นะเขาตรวจตั๋ว
พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please. The express train number five one to Chiang Mai
ตรวจตั๋ว สาม คน
is ready for boarding at platform number one.
โอ้ถ่าย
Passenger can board the train at departure gate
โอ้ถ่าย รัวๆเลย
ไปทางซ้ายนะครับ
B,
โอเคไป ทางซ้าย
platform number one. Please have your ticket ready for inspection.
ซ้ายซ้ายอยู่นี่เหรอ ซ้ายไปนี่ใช่ไหม ซ้ายกันนี่ไงเออ เราจะไปที่สถานตลาที่หนึ่ง ทางขึ้นชานชาลา ขบวนรถไฟทางไกลไปชานชาลาที่หนึ่งโอ้สูงมากเลยทุกคน สูงโคตรๆนี่ สูงมากเลย สูงสูงสูง ชานชาลาสูงมากเลย ลุ้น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 ไปด้วยกันนะทุกคนนะ นี่คือข้างบนชานชาลาแล้วทุกคน นี่ ชานชาลาที่หนึ่ง รถเชียงใหม่ อ่าคนนู้นไปอันนี้ไม่ได้ไป ถ่ายได้ไหม
วันนี้กันครับพี่
ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหม
อะไรครับ
ขึ้นไปได้ไหม
ขอดูหน่อยครับ
ผมไปตีตั๋วยืนมาจะไปส่งเฉย
เอ่อ
ถ้าไม่ต้องขึ้นหรอก
ๆอนุโลม
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่
มันจะวุ่นวายนะครับพี่ข้างในอ่ะ
มันจะไปทำคอนเทนต์
ตัวยืนผมพี่อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ไปหรอกแค่จะมาส่งเขานี่แหละ เอาก็ของของของไปก็ลืมของเลย นี่มาส่งยายอาอินมันหล่นแล้วหล่นเล่า เข้าได้อยู่เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า
บ๊ายบาย
เข้าได้เข้าได้ นี่คือบรรยากาศของชานชาลานะเสียงดังนะทุกคนนะผมไม่ได้เสียบไมค์มาเสียงดังหน่อย ก็จะยาวไปถึงนู่นเลย นี่คือชั้นบรรยากาศของชานชาลาข้างบน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในแป๊บหนึ่งนี่แอบเข้าไปแล้ว เมื่อกี้ยายอยู่ไหนวะ
อ้าวขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เตียงล่างก็ให้เข้าไม่เป็นไรหรอกก็ให้เข้า
แล้วเมื่อกี้ที่เขาตะโกนเรียกตะโกนเรียกใคร
ไม่ก็เรียกคันอื่นไม่เกี่ยวกัน เขาปูเรียบร้อยแล้วนี่ เออ
แม่เอานี้นี่วางนี้นะ
ได้เดินทางปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุก นี่นะทุกคนนะมันก็จะเป็นเราไปกะดึกไงเขาก็เลยปูให้เรียบร้อยแล้วนี่ เออ
พอดีตัว
นี่คือที่นอนทุกคน ชั้นเตียงล่าง คือมันก็คือรถไฟขบวนเดิมแหละทุกคนนะ แค่เราเปลี่ยนสถานีเราก็อย่าตื่นเต้นมากแต่ตื่นเต้นที่ว่า ได้มาสถานีนี้ครั้งแรกนะ
นั่งไปได้นะนี่
เออ นี่บรรยากาศชั้นสองเป็นสองนั่งนะทุกคนนะไม่ใช่สองนอนเป็นสองนั่ง คือนี่ซื้อตั๋วมาส่งนี่เพื่อทำคอนเทนต์ในตรงเลยนะเนี่ย นี่ ชานชาลาค่อนข้างสูงนะทุกคนนี่ ชานชาลาค่อนข้างสูงแต่ว่าเดินได้เลย อ่าถ้าเป็นรถไฟสมัยเก่าที่เราไปหัวลำโพงเราต้องขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมเราต้องขึ้นบันไดมัน แต่นี่เราขึ้นได้เลย
จะผ่าน
ก็ดีนะผมว่ามัน
จะผ่านที่ที่ไหนที่มันเป็น
โดยบรรยากาศมันถือว่าดีมากอ่ะ
เอาไปไป
นะ นะเดี๋ยวที่แป๊บนึง อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นสาม ชั้นสามก็จะมีหลายตู้ก็มันก็คือรถไฟเก่านั่นแหละแค่เรามาขึ้นชานชาลาใหม่แค่นั้นเองนี่ ชั้นสาม รถไฟสายดึกนะทุกคนนะ สายดึก นี่ความใหม่ของมันคือทางเชื่อม Presentation เลยคือทางเชื่อมทุกคน พาชมไหนก็เข้ามาแล้วพาชมไม่ถึงที่เลยทุกคน เท่อะทางเชื่อมนี่เท่มากเลย ชอบทางเชื่อมนี้มากเลย คือชานชาลามันจะอยู่ระดับเดียวกับตัว ตัวทางขึ้นเลยหรือว่าตัว ตัวตู้รถไฟเลยมันก็เลย มันก็เลยเหมือนว่าดูสบายขึ้นไม่ต้องก้าวไม่ต้องเคลื่อนก้าวบันได คือผมตื่นเต้นนะจริงๆมาครั้งแรกตื่นเต้น แต่ไม่ได้ใช้บริการเองหรอกแต่ว่าซื้อตั๋วมาส่งเขา อันนี้เป็นตู้อะไรอ่ะ นี่ตู้อะไรตู้อ๋อตู้เก็บตู้ตู้ขนของ ตู้ขนของ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ ตู้ชั้นสามอีกตู้หนึ่งเหรอ นี่เป็นตู้ชั้นสามอีกตู้นึง ก็ไม่มีอะไรคนนี้ก็หัวกระบวนแล้วไปหัวลากแล้วไม่มีอะไร ก็ถือว่าผมพาทุกคนมา มา survey มาเที่ยวชานชาลารถไฟ ที่สถานีกลางบางซื่อนะทุกคนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่โหกว้างมากอ่ะ ข้างในคือกว้างมากเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนดราม่าไหมนะมาถ่ายข้างบน กว้างมากกว้างมากกว้างแบบกว้างมากๆก็ถือว่า อ่า ยังไงอ่ะจะพูดว่ายังไงอ่ะ เขาจัดการจัดการได้ดีมากนะครับทุกคนจัดการได้ดีมากสมกับที่เป็นสถานีใหญ่ที่สุดของประเทศ จัดการได้ดีมาก การจัดการของเขาได้ดีแล้วก็ กระบวนการมันจะคล้ายๆสนามบิน ซื้อตั๋วมาแล้วมานั่งรอ รอเรียกเข้าประตูแล้วก็เข้ามาเลยนะ โอเคคลิปนี้ก็ เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวลงไปให้แต่กระบวนการดีกว่านะเพราะเหมือนยังไม่จบกระบวนการก็เมื่อกี้ไปส่งยายเรียบร้อยเข้าที่นั่งเรียบร้อยนะทุกคนนะ เราก็จะกลับแล้ว นี่ กลับไหม ลงกันนะ ลงลิฟต์เราก็จะลงลิฟต์กลับเราไม่ได้ไปกระบวนนี้เราแค่ซื้อตั๋วมาเฉยๆเราแค่ซื้อตั๋วมาส่งเขาเราก็จะลงลิฟต์กลับแล้ว ต้องไปลานจอดพี่ชั้นไหน
นะครับ
ลานจอดรถ
ชั้นใต้ดินเหรอ
เออ
ชั้นใต้ดินหรือว่าตรง
ใต้ดิน
ไม่ก็ฉัน
เอ่อใต้สะพาน
ใต้ดิน
ใต้ทางด่วนอ๋อ
ใต้ดินต้อง
ต้องเดินเอง
เดินลงไปอีกครับ
โอเคขอบคุณ
ลงไปแล้วพี่ก็เลี้ยวซ้ายออก
ต้องออกนู่นอ่ะโอเคครับ นึกว่าจะมีตักลิฟต์ลงได้เลย โอเคขอบคุณมาก
<laughs> ไม่สุด
นี่คือเราออกทางไหนไม่รู้ ฝั่งนี้นะพี่นะ ขอบคุณครับ ออกได้เลยนี่คือเราออกได้เลย
พ่อมันไม่ใส่ความแรง
ฮะ ออกได้เลยเราลงลิฟต์มาแล้วก็ออกไปลานจอดได้เลย ฮะ
มันจะไม่เร่งด่วนจัง
อะไรนะ ทำไมอ่ะเออมันเหมือนมันเหมือนก็ก็ก็พยายามจะออกให้ตรงเวลาไงแม่
เออมันเนี่ย
ก็ก็พยายามจะให้
สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเขาแบบช่วงต้นทาง
โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมเที่ยว
ชั้นสอง
อ่ามาเที่ยว
พ่อพ่อพ่อข้างข้างในเป็นยังไง
อะ ก็ปกติไหมมันมันคือเครื่องมันคือรถไฟขบวนเก่าเลย
เออมันคือรถไฟ
มันคือรถไฟขบวนเก่าที่เราเคยไปส่งแม่นั่นแหละ
พ่อเมื่อกี้ มีรถไฟสีแดงผ่านด้วย
เออ
อันนั้นสวย
ก็ ยังไงคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับสำหรับช่อง SeeInn พาเที่ยวเป็นช่องเล็กๆนะครับผมก็ได้พามาเที่ยวหรือว่าพามาชม สถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีรถไฟใหม่ของคนไทยนะครับผม ก็ใหญ่สมความล่ำลือแล้วก็การจัดการได้ดีนะแต่ว่า คนใช้บริการครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยแค่นั้นเอง โอเคคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ก็ ถ้ามีดราม่าอะไรก็ขอโทษด้วยนะผมแก้แต่ผมก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะก็คือซื้อตั๋วขึ้นไปเฉยๆซื้อตั๋วขึ้นไปส่งผู้โดยสาร แล้วก็ลงมา ก็ถือว่าทำถูกต้องนะผมก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ที่ที่ ที่ที่สามารถ ที่ไม่ผิดกฎอะไรก็คือเราสามารถขึ้นไปส่งผู้โดยสารได้
แล้วหนูนั่งสบายเลยนะ
แต่นั่นคือต้องเสียยี่สิบบาท เพราะว่าตั๋วขั้นต่ำมันคือยี่สิบบาทนะทุกคนเนาะ
ที่นั่ง
โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมซีนบ๊ายบายหน่อย
เร็วจะคุย เนี่ยพ่อ
ฮะฮะ
ที่ห้าหนึ่งปลายทางเชียงใหม่
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขบวนนี้เลยที่ยายไปก็ขบวนนี้เลยแถมให้นี่
พ่อเสียดายอ่ะ
Departs now. Thank you.
บรรยากาศขบวนรถไฟนี่ กรุงเทพเชียงใหม่ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพครับผม โอเค